สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินเยลลี่ลูกตากัน อันนี้นะคะเราสั่งมาลูกละ 60 บาทนะคะ เราก็เลยสั่งมาแค่คู่เดียวนะคะ เพราะว่า 2 คู่มันราคา 160 บาทนะคะ คือมันแพงมากเลยนะคะ ทุกคนก็เลยมีแค่2ลูกนะ เดี๋ยวลูกหนึ่งเนี่ยจะให้ติตี้กินนะคะ เดี๋ยวเราเก็บ reaction กัน แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้หนูจะมากินก่อนนะคะ เพราะว่าติตี้ยังไม่กลับมาจากโรงเรียน โอเค ตัดมัน เลย มันจะขาดไหมอะ เย้โห แพ็คอย่างดีเลยทุกคน แกะ อันนี้เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ ดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ มีตาสีเขียวกับตาสี เหลืองนะคะ ตื่นเต้นอะ คือไปเซเว่นอ่ะมันจะมีขายนะทุกคนแต่ว่าคือแบบมันหมดทุกเซเว่นเลยอ่ะบางเซเว่นก็คือแบบไม่ได้เอามาเติมเลยนะคะแบบบางอันก็คือแบบหมดไปเลยไม่มีมาเติมเลยนะคะ กุลีกุลี กุลี น่ารักอ่ะ มาเดี๋ยวมาแกะกันดีกว่า แกะตรงนี้มั้ง กลัวแบบตอนเอานิ้ววิ่งเข้าไปแล้วตามันแตกอ่ะ ลูกตาปิ้น โอเค นี่นะมันมีสองลูก เรากินสีเขียวดีกว่าเดี๋ยวเราเก็บสีเหลืองไว้ให้ติตี้ แต่นี้ก็ตาบอดไปหนึ่งครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะถ้าของจริงมันจะมีไส้นะคะอันนี้ยี่ห้อโชว์นะคะ มันแกะได้ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยว เขาบอกว่าไส้ตรงกลางมันเปรี้ยวเดี๋ยวขอไปแกะก่อนนะคะ เฮ้ยหอม ทุกคนได้แล้ว อู้แต่ เหนียวมากต้องใช้ทิชชู่เปิดเลยทุกคน โอเค เฮ้ยจุกมากเลย มา เรากัดจากไหนก่อนดีตรงนี้หรือว่าข้างหลัง เราข้างหลังก่อน มีไส้ของกินทุกคน เปรี้ยวมาก นะคะ เปรี้ยวมากอ่ะ รู้แล้ว คือไส้มันเปรี้ยวมากเลยทุกคน กินไส้เลย อ่ะ ตรงนี้ค่ะมันจะแบบแข็งๆอ่ะ แล้วไส้ข้างในมันก็เปรี้ยวมาก ถ้า ASMR น่าจะฟินแต่ไม่ ได้ต่อมาอ่ะ อร่อยมากเดี๋ยวเราไปดู reaction ติ๊กๆกันเลยค่ะ ไป
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากินเยลลี่โชว์นะครับ
เยลลี่ลูกตาใช่ไหมที่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลย
ใช่
เดี๋ยวกินเลย เดี๋ยวโชว์ก่อนมันเป็นอะไรนะ
ผมกินสีเหลืองติด เก็บกัน
ได้ไหมได้แกะไม่ออก
เก็บไม่ออก
เดี๋ยวขอตัวไปแกะก่อนนะคะ
เหนียวมาก ถ้าของจริงจะมีไส้นะครับแล้วก็หอมมากมาก
หยิบออกมาหยิบออกมา
มา เอ๊นี่
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เหมือนมือของเหมือนตาจริงเลยอะ
เอายิ้มเลย โอเคกิน
มา
กัดจากข้างหลังก่อนดิกัดโชว์ไส้ โชว์ไส้โชว์ไส้
เปรี้ยวมาก
โชว์ไส้ บีบนิดนึง
กว่าไส้ปิ้นอ่ะ
กินเลย ดูไส้ไปให้หมด
เยอะมากทุกๆคน
อร่อยไหม
ก็
น้ำลายยืดเชียว
ผมเคยกินของปลอมแล้วก็ของจริง
เฮ้ยเยอะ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 
ผมเคยกินของปลอมกับของจริงทั้งคู่เลย
กินให้หมดเลย
ใช้หมด
จะฟินไปหน่อยแล้วนาย ไม่ต้องเปิดปากก็ได้มันได้ยินเสียงเคี้ยวคิ้วปกติอะ ไม่ต้องเคี้ยวเปิดปากเคี้ยวปกติ
อร่อยมาก
ชอบตรงไหน
ชอบตรงไส้
ไส้มันเปรี้ยวเนาะ ก็ถ้าของจริงนะคะจะมีไส้สี
แดง
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวมาก
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราครับบ๊ายบาย